ว่ากันว่า ศาสตร์นะครับของการดูดวง นะมันก็มีหลายแบบ แต่อย่างหนึ่งเลยนะฮะศาสตร์หนึ่งที่มีความแม่นยำนะครับแล้วก็น่าเชื่อถือเป็นอย่างมากเลย ก็คือนะครับศาสตร์ของเรื่องของลายมือ นะฮะหรือหัตถศาสตร์นั่นเอง สำหรับวิชาของการดูลายมือนะครับมันก็เป็นเรื่องของ การเก็บสถิติต่างๆนะครับจากบุคคลเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นเลยแล้วก็ มาเปรียบเทียบนะครับกับเส้นลายมือซึ่งมีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดสำหรับในคลิปนี้นะฮะผมก็ จะนำนะครับตัวอย่างสามลายมือที่ใครมีลายมือลักษณะแบบนี้เราจะบอกว่าเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่เลย มีโอกาสรวยยากนั่นเองนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมนะครับจะเข้าไปชมสาระดีๆนะครับฝากทุกท่านกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกัน ลายมือแรกเลยนะครับที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้ศึกษากัน นั่นก็คือลักษณะ นะครับดังภาพนี้ ก็คือคนคนนี้นะครับมีเส้นวาสนา นะฮะที่พุ่งเข้าสู่ใต้โคนนิ้วกลางนะครับหรือว่าบริเวณเนินเสานั่นเองสังเกตนะครับเส้นวาสนาของคนคนนี้นะครับเป็นเส้นที่สวยนะ แต่นะครับเส้นวาสนาเส้นนี้เนี่ย มีเส้นตัดเส้นขวางนะครับอยู่เป็นจำนวนมากเลย นะฮะเป็นห่วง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  ความหมายของคนที่มีเส้นตัดเส้นขวางของเส้นวาสนาแบบจำนวนมากแบบนี้เจ้าของมือเนี่ยนะฮะจะชีวิตเนี่ย จะพบกับอุปสรรค นานาประการเลยพบเจออุปสรรคในชีวิตอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ยาก เหนื่อยทั้งเรื่องของการงานนะครับการเงินธุรกิจการค้าต่างๆขาดคนอุปถัมภ์ค้ำชู นะครับเรื่องของการเงินก็จะเป็นคนที่การเงินขาดสภาพคล่องคนที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความล้มเหลวซะเป็นส่วนมากนะครับหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเสียทรัพย์นั่นเองดูสัญลักษณ์ที่สองกันบ้างนะครับบนมือ ที่ว่าใครถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับเป็นคนที่ รวยยากหรือเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่เลย ก็คือ คนที่มีสัญลักษณ์นะครับรูปตะแกรง นะฮะอยู่บนบริเวณเนินอาทิตย์ใต้โคนนิ้วนางแบบนี้เนินอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นเนินแห่งความมีชื่อเสียงเกียรติยศความร่ำรวยเงินทองแต่ถ้ามันมีสัญลักษณ์ตะแกรงขึ้นบริเวณจุดนี้เมื่อไหร่เนี่ยมีปัญหาทันที ลักษณะนิสัยฮะของคนที่มีเส้นแบบนี้นะครับจะเป็นคนที่ โอ้อวดแล้วก็ใช้จ่ายเงินเกินตัวอยู่เสมอ พูดง่ายๆเลยเป็นคนที่ชอบสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองนะครับโดยที่ไม่ได้ดูฐานะที่แท้จริง ชอบใช้ของแบรนด์เนมนะฮะเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราไปซื้อของแบรนด์เนมมาเนี่ยมันไม่ใช่จากทรัพย์สินที่คุณมีจริงๆ แต่คุณก็ไปกู้หนี้ยืมสินไปยืมเงินเขามานะครับหรือใช้บัตรเครดิตเงินแห่งอนาคตเนี่ยเอามารูดนะครับเพื่อไปซื้อ แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเอง ชีวิตความเป็นอยู่นะครับเป็นคนที่ กินหรูอยู่สบายเงินที่ได้มามันไม่ใช่รายได้ที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีลักษณะเส้นแบบนี้นะครับเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่อย่างแน่นอนและโอกาสรวยเนี่ยแทบเป็นศูนย์เลยคราวนี้เรามาดูสัญลักษณ์สุดท้ายนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันในคลิปนี้ก็คือคนคนนี้นะครับเป็นคนที่มีเส้นอาทิตย์นะฮะแต่เส้นอาทิตย์ของเขาเนี่ย ขาดช่วงเป็นลักษณะดังภาพเลยไม่ต่อเนื่องแล้วก็เส้นไม่สวยงาม คนที่มีลักษณะเส้นแบบนี้นะฮะ เราทำนายว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนจิตใจโลเลนะครับทำอะไรก็เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อว่าง่ายๆรู้อะไรก็รู้แบบงูงูปลาปลานะครับ ไม่มีความรู้แตกฉานในสักด้านหนึ่งซึ่งจะทำให้ชีวิตการ หน้าที่การงานของเขาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองได้ยากนะครับเพราะเป็นคนที่ไม่ได้ใฝ่รู้นะครับ ไม่รู้แต่ทำเหมือนรู้และนิสัยเนี่ยก็เป็นคนโลเลเอ็นไปเอินมา ไม่เอาแน่เอานอนสักอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคุณก็ไม่ได้มีความรู้ที่แท้จริงนะฮะคุณลงทุนตามกระแส อยากเปิดร้านกาแฟเห็นคนอื่นเปิดคุณเปิดแต่คุณไม่ได้มีความรู้ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะครับหรือคุณอยากจะเล่นหุ้นนะฮะคุณไม่ได้ศึกษา เรื่องหุ้นตัวนั้นเลยเห็นเพื่อนก็ซื้อซื้อตามนะครับซึ่งสุดท้ายแล้ว คนที่มีลักษณะแบบนี้นะฮะก็จะเป็นคนที่ เก็บเงินไม่อยู่นะครับไม่มีเงินใช้ขาดสภาพคล่องเพราะนิสัยของคุณนะครับเป็นคนที่แบบนี้นี่เองนะฮะสำหรับเรื่องของการดูดวงนะฮะจากลายมือมันก็เป็นแค่ศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะครับจากสถิติที่ได้กล่าวกันไว้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับและถ้าชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับแม่นแม่นแม่นคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ